นี่ครับผมอยากได้โต๊ะบอร์ดมาวางตรงนี้นะแทนไอ้เจ้าตัวนี้นะครับอยากวาง mix กับพวก sound card นะครับมันวางไม่ได้ผมอยากได้เหมือนนี่เลยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู นี่นะ ราคามันสูงมากทุกคนเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะมา DIY แล้วกันนะครับจะใกล้เคียงไหมน่าจะประหยัดกว่าอยู่ นี่ครับผมมีขาฐานของแผ่นไฟฟ้าตัวเดิมนะที่แถมมาด้วยนะผมจะมาลอง DIY ดูนะครับไอ้เจ้าตัวนี้มันไม่ค่อยแข็งแรงมันจะสู้ไอ้ขาเป็นอลูอย่างเงี้ยไม่ได้นะอันนี้ผมเปลี่ยนแล้วทีนี้ไอ้เอาออกผมจะมา DIY นะครับ นี่ครับถ้าใครมีไม้พาเลทก็ทำได้เลยนะแต่ว่านี่ผมสั่งมา190 บาททุกคนดูสิอย่างใหญ่เลย จะแทนบอร์ดตัวนั้นนะเดี๋ยวแล้วผมก็จะเอานี่แหละ นี่นะ มาใส่แบบนี้แล้วยิงน็อตเข้าไปนะครับแข็งแรงแต่ว่าเดี๋ยวจะไปทาสีก่อนสีระเบิดอะที่เขาทาลำโพงอะครับทาก่อนครับให้มันกันน้ำแล้วก็จะเอาผ้าสักหลาดมาปูนะผมมีผ้าสักหลาดที่เหลือใช้อยู่นะครับสีเขียวมาปูครับไปดูกันครับนี่นะครับก็จะใช้สีนี่นะสีทาตู้ลำโพงครับเป็นสีกันสนิมนะครับอันนี้ทาได้พ่นได้นะครับ แล้วก็แห้งไวนะครับ เนื้อสีแข็งเพราะว่ากันน้ำได้นะครับสูตรนี้ละลายทินเนอร์ก็ได้หรือว่าทาเลยก็ได้นะครับแต่ผมจะทาเลยนะครับ เททีละนิดก่อนนะครับ จิ้มๆแบบนี้ครับ แล้วก็ทาเลยนะครับ ค่อยๆค่อยๆไล่ไปนะครับค่อยๆไล่ไปนะครับ น้ำหนักจะต้องสม่ำเสมอนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าอันนี้ไม่ผสมนะครับเราก็ต้อง ใช้น้ำหนักนิดนึงนะครับ มันจะได้หนานะครับ ผิวมันก็จะเป็นเหมือนผิวเนี่ยครับ เหมือนตู้ลำโพงอะครับที่เราเห็นนั่นแหละนะครับ นี่เลยครับ นี่คือฝั่งด้านในนะครับทาแล้ว โอเค นี่ครับ ผมมีกำมะหยี่เขียวอยู่ที่บ้านเดี๋ยวจะมาปูนะครับข้างใน โอเคครับตอนนี้ปูพรมแล้วนะทุกคนนะนี่นะ จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปยิงใส่ฐานนะครับ โอเค หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ครับมันก็สามารถปรับระดับได้นะเนื่องจากว่ามันเป็นขาของ นี่ ขาของ แผ่นไฟฟ้าตัวเดิมนะครับก็ยิงน็อตอย่างนี้เลยข้างล่าง สูงต่ำได้ตามต้องการครับ แล้วก็นี่มันสามารถปรับตรงนี้ให้มัน แหงน นี่ครับแล้วแต่เรานะ วางโน้ตบุ๊กนะครับวาง iPad sound card mix ไม้กลองอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ข้างกลองนะฝั่งนี้ผมก็ไปซื้อทุกอย่าง 20 มานะครับเป็นตัวเก็บสายไฟอย่างเช่นเราวาง mix ตรงนี้นะสายไฟที่ขึ้นมานะ เราก็เหน็บใส่นี้มันจะได้เป็นระเบียบครับเดี๋ยวลองไปจัดดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงครับ อ่ะนี่คือระบบเดิมนะครับ ครับหน้าตาออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอยู่ข้างๆกลองแบบนี้ใช้ได้ทั้งแบบเอาไปเล่นกลองชุดแล้วก็ pad แบบนี้นะครับผมก็จะใช้ mix 1ตัวนะครับปกติผมจะใช้ iPad นะครับในการเปิดพวก Rhythm Box นะครับแต่วันนี้ไม่ได้เอามานะครับเดี๋ยวเปิดอย่างนี้ให้ดูนะครับก็คือจะต่อเข้า mix นั่นแหละนะครับทุกอย่างก็จะมาเข้าที่ sound card กรณีที่จะต้องการอัดนะครับเข้า sound card นะครับแล้วก็จะเข้าการอัดเข้าไปใน iPad นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อัดเล่นสดก็ต่อเข้าแล้วก็เอาออกไปที่ PA เลยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น in ear นะครับ เข้ามาตรงนี้นะจะฟังเองก็ได้หรือปล่อย PA ก็ได้นะลองเปิดดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค วางไม้กลองวางอะไรได้ ถือว่าใช้ได้เลยนะ ดูไม่ออกเลยว่าทำเอง เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับนี่ครับ จะเก็บสายแบบนี้นะ